สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Police The Match นะครับ ในแมตช์กลางสัปดาห์ครับ ซึ่งสัปดาห์นี้ครับ เราจะเปิดบ้านครับ พบกับสโมสรปตทระยองนะครับ เป็นเกมกลางสัปดาห์ก็จริงครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยสภาพอากาศต้องบอกว่าสุดยอด เราจะแข่งกันในช่วงเวลาประมาณหกโมงยี่สิบนาทีนะครับ แข่งพร้อมกันทุกสนาม วันนี้ฮะความน่าสนใจ ถ้าเราเก็บสามคะแนนได้ อันดับแน่นอนขยับขึ้นมาความมั่นใจจะกลับมาเหมือนเดิม ซึ่งตอนนี้ฮะบรรยากาศก่อนเกม นักเตะของเราครับลงไปวอร์มบนสนามเรียบร้อยนะฮะ แล้วเดี๋ยวดูครับวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นบางตำแหน่งจะน่าสนใจขนาดไหนนะฮะ เดี๋ยวผมจะเก็บภาพบรรยากาศทุกอย่างมาฝากกัน รวมถึงภาพบรรยากาศสนุกๆมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามเหมือนเช่นเคย เดี๋ยวติดตามมันครับ เอาละฮะและตอนนี้เนี่ยนะฮะเกมการแข่งขันในครึ่งแรกกำลังจะเริ่มกันแล้วครับ เดี๋ยวมาดูฮะวันนี้จะเป็นคนแรกของเพื่อนตำรวจฮะคู่มิดฟิลด์ตัวกลางนี่เป็นคู่เพื่อนซีเลยฮะวันเฉลิมกับปกเกล้าเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้สองมิดฟิลด์เพื่อนซีที่ต้องบอกว่ายังหนุ่มยังแน่นเนี่ยวิ่งไม่มีหมดขนาดไหนปีกขวาเป็นปกรณ์เปรมพักโอ้โหเรียกได้ว่าดาวรุ่งเต็มทีมวันนี้เดี๋ยวติดตามมันสี่สิบห้าทีแรกฮะความสนุกรับรองมันแน่นอน
ใจมันแรงมันได้เวลาโลเงินจะมาคว้าชัย ถ้าใจไม่ถึงก็ถอยออกไปหลีกทางให้ไกลเพื่อนตำรวจเข้ามา ลองกันดูให้รู้กันเลย
เอาละตอนนี้เนี่ยนะฮะเกมการแข่งขันในครึ่งแรกกำลังเล่นกันอย่างดุเดือดเลยทีเดียวนะฮะรูปเกมถือว่าเป็นเกมที่สนุกแต่ว่าสภาพอากาศในวันนี้ฮะต้องบอกว่าในช่วงครึ่งแรกเนี่ยอาจจะมีลมค่อนข้างที่จะแรงแล้วก็ลุ้นกันอยู่ว่าฝนจะตกไม่ตกนะฮะแต่ว่ารูปเกมในสนามถือว่าสนุกใช้ได้เลยทีเดียวเพื่อนตำรวจของเรามีโอกาสหลายครั้งหลายจังหวะเหมือนกันแต่รออยู่ที่จังหวะสุดท้ายเท่านั้นฮะเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อฮะเกมในครึ่งแรกเหลืออีกประมาณสักสิบนาทีลุ้นกันต่อครับ
มีดีที่ใจเกินร้อย ยอมตายไม่ยอมแพ้พ่าย ลุยไปสู้ไปให้สุดแรง
ก็จบครึ่งแรกไปเรียบร้อยนะฮะสโมสรเพื่อนตำรวจของเราครับยังเสมอกับปตทระยองอยู่ ศูนย์ศูนย์ นะฮะรูปเกมเรามีโอกาสที่น่าจะได้ประตูขึ้นนำมากๆนะฮะจากลูกยิงของปกเกล้าแต่ว่าจังหวะนั้นเนี่ยไปติดเซฟปลายมือผู้รักษาประตูของปตทระยองนิดเดียวครับเดี๋ยวครึ่งหลังครับมาดูฮะว่ามิก้าลอนสตรอมนี่จะมีการแก้เกมหรือไม่ และถ้ามีการแก้เกมแล้วเดี๋ยวดูฮะว่ารูปเกมของเราอีก สี่สิบห้า ทีหลังจะเป็นยังไงแน่นอนเรามั่นใจว่าจะคว้าสามแต้มได้แน่นอนในเกมนี้นะฮะเดี๋ยวติดตามกันครับ
ใจมันแรงมันได้เวลาโลเงินจะมาคว้าชัย ถ้าใจไม่ถึงก็ถอยออกไปหลีกทางให้ไกลเพื่อนตำรวจเข้ามา ลองกันดูให้รู้กันเลยว่าใครตัวเต็งเจ๋งกว่า ก็คงได้รู้ได้เห็นกับตา พี ยู เอฟ ซี มีดียังไง รู้แพ้ชนะรู้ให้อภัย มีดีที่ใจเกินร้อย ยอมตายไม่ยอมแพ้พ่าย เหงื่อแรงกายทุ่มเท ไม่มีอะไรได้มาง่ายได้ทุ่มเทหมดใจคงไม่ยากเกินเพียงมีเธอมาช่วยมาเชียร์ก็คงจะดีใจหายเหนื่อย เป็นร้อยเป็นพันเป็นแสนเป็นล้านลงแข่งครั้งใดไม่เคยห่างกัน
จบเกมเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสโมสรเพื่อนตำรวจของเราครับเฉือนเอาชนะปตทระยองไปได้หนึ่งต่อศูนย์นะฮะผู้ทำประตูชัยก็คือปกรณ์เปรมพักหมายเลขสิบสี่ของเรานั่นเองยิงไกลสุดสวยเลยทีเดียวนะฮะก็น่าจะได้ติดตามภาพลูกยิงสวยๆไปแล้วนะฮะแล้ววันนี้เก็บสามคะแนนเพิ่มถือว่าเป็นสามคะแนนที่สำคัญมากๆสำหรับเพื่อนตำรวจของเรานะครับเป็นอีกหนึ่งเกมครับที่วันนี้พวกเราทำได้ดีและก็คว้าชัยได้อย่างที่คาดคิดนะครับ เดี๋ยวหลังเกมฮะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับเหล่านักเตะบรรดาสตาฟโค้ชรวมถึงท่านประธานด้วยนะฮะว่าวันนี้มีความรู้สึกยังไงกันบ้างติดตามได้ในช่วงหลังเกมนะครับ
รู้แพ้ชนะรู้ให้อภัย
วันนี้ฮะหลังเกมนี่เรามีเซอร์ไพรส์นะฮะมี birthday ฮะสามนักเตะของเรานะครับก็มีสุรชาติสารีพิมพ์กัปตันเก่งของเราฮะสุรชาติสิงห์โง่นะครับกองหลังนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งคนครับ คิมแทมินครับกองหลังเกาหลีใต้นะฮะก็มีการเซอร์ไพรส์ไปแล้วครับเป็นการมอบเค้กวันเกิดแล้วก็เป่าเค้กกันเดี๋ยวว่า ไปสัมภาษณ์นิดนึงเก่งครับเก่งครับสัมภาษณ์นิดนึงฮะวันนี้วันเกิดครบรอบเท่าไหร่ครับ
สิบเก้าครับ
สิบเก้าโอ้โหหน้าคุณไปไวมาก <laughs> วันนี้วันนี้วันนี้ถือว่าเป็นฉลองวันคล้ายวันเกิดของเรา เป็นไงรู้สึกไงบ้าง
ครับ
ว่าวันนี้ชนะด้วยได้สามคะแนน
ก็ happy ครับ ปกติถ้าปีที่แล้วน่าจะชนกับแมตช์บีจีมั้งครับ
อืม
ปีนี้ก็ชนกับแมตช์แมตช์บีจีแต่ว่าเลื่อน
เลื่อน
มาแมตช์นี้ก็โอเคเราสามแต้ม
อือฮึ
พร้อมด้วยฉลองฉลอง happy birthday ก็ สุดยอดครับ perfect
อ่าฮะ ถามนิดนึงฮะของขวัญวันเกิดปีนี้ที่ได้จากคนที่เรารักเนี่ย คืออะไรบอกได้ไหม มีไหมมี
นี่ไงได้กล้วยครับ
ไอ้กล้วยโอ้โห
เต็มหลัง ก็เราธรรมดาทุกปีครับเราไม่มีอะไรหวือหวา
เออ ธรรมดาทุกปี อือฮึ
แต่ว่าก็มีพิเศษหน่อยก็ทำบุญทำอะไรครับผม
ครับ พี่พี่ครับวันนี้เป็นไงบ้างฮะหลังเกมแรกๆยังมีอึดอัดไหมกับเกมวันนี้
ผมว่าวันนี้มันช่วงครึ่งแรกนี่เราฝืดไปนิดนึง เพราะผมมองว่าเราขาดแมตช์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ครับ
นะฮะ มันขาดความต่อเนื่องไปหน่อยแต่ครึ่งหลังทุกอย่างก็เริ่มดีขึ้น นักบอลก็เริ่มกลับมาเข้าฟอร์มมากขึ้น
ดูรูปเกมของตำรวจตอนนี้เนี่ยหลายๆนัดเราจะเห็นว่านักเตะดาวรุ่งมีส่วนร่วมกับเกมค่อนข้างเยอะตรงนี้เรามีแนวโน้มหรือว่ามี จุดที่จะเปลี่ยนเกมอะไรยังไงบ้างครับพี่
ตั้งแต่ตอนต้นฤดูกาลนะฮะ ก่อนที่ผมมาทำทีมเป็นนโยบายตั้งแต่ทีมงานชุดเก่าตั้งแต่ทางโค้ชวัง ตอนนี้ผมก็ต้องให้เครดิตทางโค้ชวังกับผู้บริหารชุดเก่าที่พยายามจะเน้นตัว Academy และตัวนักเตะดาวรุ่ง ซึ่งปีนี้ เราหลังจากที่เราได้มาทำเนี่ยเราก็พยายามจะต่อยอดตรงจุดนี้ ผมมองว่าปีนี้เมล็ดพันธุ์นักเตะดาวรุ่งของเราหลายๆคนเนี่ย เอ่อผมว่า ต้องการเกม ต้องการแมตช์การแข่งขันจริงๆที่ลงไปเล่น ผมดีใจที่บาสประกรณ์เนี่ยตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเนี่ยตอนนี้เล่นไปเกือบสิบนัดละได้โอกาสเกือบทุกนั้น เอ่อนอกจากปกเกล้าที่ขึ้นไปเป็นดาวโลดของเราเนี่ยตอนนี้ผมมองว่าวันเฉลิมกับพินโย ก็เริ่มมาแล้ว ผมว่า สโมสรเนี่ยกำลังไปในทิศทางที่ถูกต้อง เรามีทุกตำแหน่งที่เป็นดาวรุ่งที่ขึ้นมาคอยเสริมชุดใหญ่มีผู้รักษาประตูอย่างเพียวรัตนัย มีกองหลังมีแบ็กซ้ายอย่างดิวมีกองกลางอย่างวันเฉลิมมีปีกอย่างประกรณ์ กองหน้าอย่างพินโย ผมก็คิดว่าตรงนี้ทางสโมสรก็อยากจะรักษา มาตรฐานตรงจุดนี้เอาไว้
เกมต่อไปสองนัดเราจะต้องไปเยือนทั้งหมดทั้งการบุกไปเยือนเชียงรายและก็บางกอกกลาสตรงจุดนี้เราหวัง สักกี่แต้มมีมีมีในใจไหมพี่
คือปีนี้ผมว่าไทยลีกมันค่อนข้างยากทุกเกม ผมว่าสองนัดเนี่ยเรามีสักนัดละแต้มก็น่าจะมีความสุขแล้วฮะ ก็หวังไว้อย่างนั้นนะครับ เพราะไปเยือนเชียงรายมันสถิติที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยดีและเชียงรายเขาในบ้านเขาแข็งมาก นะครับ ส่วนบางกอกกลาสเนี่ยก็อย่างที่ทราบกันสนามเขาก็สนามหญ้าเทียม
ครับ
เล่นก็ค่อนข้างยาก ก็ต้องลองดูว่าเราจะได้ขนาดไหน
ครับฝากถึงแฟนๆครับวันนี้ถือว่าเป็นกลางสัปดาห์แต่ว่าเดินทางมาเชียร์ให้กำลังใจค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน
ก็ขอบคุณแฟนบอลทุกท่านนะครับ ก็ ผมรู้สึกดีใจที่ได้เห็นแฟนบอลทุกๆครั้งที่ได้เข้ามามีเกมการแข่งขันในบ้าน ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเนี่ยเดี๋ยวแมตช์เยือนเชียงรายเนี่ยหลายๆคนเราจะมีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกัน รวมถึงแมตช์เยือนนัดอื่นๆเราจะได้เจอกันเป็นประจำแหละ ก็ขอขอบคุณแฟนบอลทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอให้ช่วยส่งแรงใจให้กับนักฟุตบอลของเราต่อไปนะครับ หวังว่าผลงานจะดียิ่งขึ้นไป ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
ไม่เคยห่างกัน นาน
วันนี้ฮะเป็นผู้ทำประตูชัยถามก่อนความรู้สึกหลังจากที่ยิงประตูแล้วบอลเข้าไปนี้ความรู้สึกแรกเป็นไงบ้าง
ก็ดีใจมากครับที่ทำประตูได้ครับ ภูมิใจครับที่ช่วยให้ทีมขึ้นนำ
เรามีโอกาสค่อนข้างเยอะเป็นคนที่สร้างโอกาสได้กับทีมค่อนข้างเยอะแต่ว่าจังหวะสุดท้ายจบสกอร์ตรงนี้เราเราต้องแก้ไขตรงจุดไหนไหม
ก็เรื่องยิงประตูครับ ต้องแก้ไขอีกครับ แล้วก็เรื่องส่งบอลให้เพื่อนยิงครับ ต้องเพิ่มมากขึ้นกว่านี้ครับ
ถือว่าเป็นกองกลางอ่าเป็นดาวรุ่งของทีมที่มีโอกาสได้ลงสนามค่อนข้างที่จะบ่อย
ครับ
ตรงจุดนี้เนี่ยหลายๆคนมองว่าเราเนี่ยเป็นตัวหลักกับกับทีมเรามองนี้ยังไงบ้าง
ก็คิดว่ามีความพร้อมพอที่จะขึ้นมาเป็นตัวหลักได้ครับ เชื่อมั่นศักยภาพตัวเองครับว่าต้องทำแล้วก็ช่วยทีมได้ครับ
ถามถึงสภาพร่างกายนิดนึงฮะเกมมันค่อนข้างจะเตะถี่เดี๋ยวบุกไปเยือนเชียงรายกลับมาบุกไปเยือนบางกอกกลาสสภาพร่างกายคิดว่าตรงนี้มีส่วนไหมกับการเดินทาง
ก็มีส่วนครับแต่ไม่มากครับ ก็ถือว่าร่างกายก็สมบูรณ์พอครับที่จะเล่นได้ครับ
ขอบคุณครับบาสขอบคุณครับ
ลองกันดูให้รู้
วันนี้หมดเวลาแล้วฮะของ Police The Match ลากันไปก่อนสวัสดีครับ
กว่า ก็คงได้รู้ได้เห็นกับตา พี ยู เอฟ ซี มีดียังไง